สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายค่ะทุกคน คลิปนี้ มาพูดคุยไปเรื่อยเปื่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะ ปรับกล้องก่อนค่ะ ทำไมกล้องเอียง เดี๋ยวเด้อ กล้องเอียงค่ะทุกคน เดี๋ยวเด้อ ได้แล้วเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีอีหยังหลายเนาะค่ะเนาะทุกคน กลัวทุกคนว่า อุ๊ย ทำไมเงียบไปจังเลย บ่ได้เงียบไปไสเด้อค่ะทุกคน ช่วงนี้ยุ่งๆค่ะ ทำงานค่ะช่วงนี้ ช่วงนี้ทำงานค่ะ ก็เลย ลงคลิปไว้ก็ เดี๋ยวจะทยอยเข้าไปดูคอมเมนต์นะคะทุกคน เข้าไปตอบคอมเมนต์เนาะ ดูคอมเมนต์ ทักทายสวัสดีเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ ทักทายสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะทุกคน ทำงานค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ค่ะ ช่วงนี้ YouTube ก็อยากทำ เพจก็อยากทำ เว็บไซต์ก็อยากทำ โอ้ อยากทำทุกอย่างเลยค่ะ นู่นนี่นั่นทุกอย่างเลยค่ะ แต่เวลาก็มีบ้างเป็นช่วงๆนะคะทุกคน เพราะว่าเราทำงานเนาะ งานก็มีเป็นช่วงๆ ช่วงไหนยุ่งเราก็ยุ่ง ช่วงไหนไม่ยุ่งเราก็พอได้อ่านตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ หลายคนอาจจะ เอ๊ะ มันทำงานอะไรวะ มันมาอยู่นี่มันทำงานอะไร เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคน ใช้เวลาไม่เยอะนะคะ ใช้เวลาไม่เยอะ วันนี้จะมาเล่าให้ทุกคนว่าทำงานอะไรเนาะ เราทำงานทำความสะอาดนะคะทุกคน มาอยู่ที่นี่นะคะเนาะ เป็นเมียฝรั่งเด้อ ใครบอกว่า โอ๊ย ทำไม มันไปอยู่นู่น มันเป็นเมียฝรั่ง มันสนุกสุขสบายแล้ว อย่าว่าแบบนั้นเด้อค่ะทุกคนเด้อ อย่าคิดแบบนั้นนะคะทุกคน มาอยู่ที่นี่เราก็ต้องทำงานเนาะ ไม่มีงานเราก็ไม่มีเงินนะคะทุกคน เราต้องทำงาน งานก็เพิ่งได้ทำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า เราเปิดบริษัททำความสะอาดนะคะทุกคน อยู่ที่นี่ต้องเปิดบริษัททำความสะอาดเนาะค่ะเนาะ ไม่ใช่ว่าโอ๊ยคุณอยากทำงานอะไรติดต่อไป คุณอยากทำงานทำความสะอาดออฟฟิศโอ้ติดต่อออฟฟิศไปทำความสะอาด เขาเรียกอะไรล่ะ อยู่ที่นี่พนักงานทำความสะอาดออฟฟิศจะไม่มีนะคะทุกคน พนักงานทำความสะอาด คลินิกหมอ คลินิกทำฟันหรือ ที่ใดก็ตามค่ะทุกคนจะไม่มีพนักงานทำความสะอาดนะคะเนาะ ถ้าเขาจะทำความสะอาดเขาจะโทรหา บริษัททำความสะอาดเลยค่ะ ซึ่งบริษัททำความสะอาดก็เยอะแยะค่ะ แข่งกันค่ะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ เรากับสามีก็ร่วมกันเปิดบริษัททำความสะอาดนะคะเนาะ เปิดบริษัททำความสะอาดเป็นของตัวเอง รับทำความสะอาดบ้านด้วยค่ะทุกคน ทำทุกอย่างเลย ปากกัดตีนถีบค่ะทุกคน เฮ็ดทุกอย่างเลยค่ะ อยู่นี่ บ่ได้สบายอย่างที่ทุกคนคิดเด้อค่ะเด้อ เป็นเมียฝรั่ง ผู้ใดว่าสบายนี่ข้อยเถียงเลยค่ะทุกคน ยิ่งมาเอากับฝรั่งที่กำลัง สร้างเนื้อสร้างตัวนะแม่ค่ะบ่แม่นฝรั่งอายุเยอะนะแม่ค่ะทุกคน มาเอากับฝรั่งที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวแฮ่งต้องเมื่อยค่ะทุกคน ร่วมกันทำมาหากินคือกันกับคนไทยเฮาแหละเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ทำความสะอาดบ้าน แล้วแต่เขาจะโทรมาเนาะค่ะเนาะก็คิดเป็นชั่วโมงละเนาะค่ะเนาะ คิดเป็นชั่วโมงละ ว่าแล้วแต่เขาจะให้ทำความสะอาดบ้านหม้องใดเนาะค่ะเนาะทำความสะอาดเฉพาะห้องน้ำบ่หรือว่า ทำความสะอาดห้องครัวนำ หรือทำความสะอาด ทั้งบ้านทั่วบ้านในบ้านเลยนะคะทุกคนก็คิดอีกราคาหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ออฟฟิศก็ ทำออฟฟิศนี่มันก็ใหญ่นะคะทุกคนออฟฟิศใหญ่นะคะเนาะเราก็ต้องมี จ้างพนักงานอีกนะคะทุกคน จ้างพนักงานอีกคนหนึ่งนะคะเนาะ คอยช่วยเวลาเรามีงานใหญ่ๆแบบนี้นะคะเนาะถ้างานเล็กๆตามบ้านเรือน ตามบ้านคนแบบนี้เราก็รับทำเองค่ะ แต่ถ้าเป็นออฟฟิศเป็นอะไรมันใหญ่นะคะเนาะเราก็ต้องจ้างคนเพิ่มค่ะทุกคน ค่าใช้จ่ายก็ขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งค่ะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ วันนี้ มาพูดคุยกับทุกคนนะคะเนาะสั้นๆว่าทำไมเอ๊ะ ลงคลิปแล้วทำไมไม่เห็นเข้าไปตอบคอมเมนต์เข้าไปดูคลิป ไปทักทายเพื่อนๆเลยเนี่ยแหละค่ะช่วงนี้คือยุ่งจริงๆค่ะทุกคนต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน ยุ่งมากจริงๆค่ะช่วงนี้แต่อีกไม่นานค่ะทุกคนคิดว่าประมาณอาทิตย์ จะถึงนี่แหละค่ะอาจจะว่างนะคะทุกคนอาจจะได้ทักทายเพื่อนๆนะคะเนาะ เข้าไปทักทายเพื่อนๆดูคลิปเพื่อนๆนะคะทุกคน ไม่ได้หายไปไหนเนาะค่ะทุกคนเนาะก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะทุกคน เดี๋ยว ว่างเมื่อไหร่ก็จะรีบไปหาไปทักทายทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็กี่นาทีแล้วโอ้ยว่าจะเว้าสั้นๆเลยไป7 นาทีแล้ว จังได้กับคลิปนี้กะ ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะสวัสดีค่ะ บาย